หลานๆจำได้ไหม ตอนที่ผืนดินมันร้องเรียกให้ลุงฟังในคืนนั้น ลำแสงจากท้องนาส่องขึ้นไปถึงฟ้า เหมือนโลกกำลังเปิดประตูให้เดินทาง นั่นแหละคือจุดเริ่มของภารกิจ หลังจากลุงออกเดินทางมาหลายวัน เช้าวันถัดมา ลุงยืนพิงคันนา มองแสงนั้นค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ ระหว่างที่คิดเพลินๆ เสียงอึ่งทองก็ดังขึ้นจากข้างบ่อ มันพูดขึ้นว่า คืนนี้เจ้าหญิงแห่งลำธารจะตื่น ลุงก็เลยหัวเราะออกมา <laughs> อ้าว คงเพ้ออีกแล้วละมั้ง แต่ถึงอย่างนั้น ลุงก็ยังมองไปทางลำธารข้างหมู่บ้าน ไอหมอกเช้าลอยคลอเคลีย เหมือนจะมีชีวิต ความสงบแบบนี้มันมักซ่อนอะไรบางอย่างเสมอ สายน้ำในลำธารเริ่มไหว ทั้งที่ไม่มีลมพัดเลย กลางลำธารแสงสีฟ้าค่อยๆปรากฏขึ้น เงาแสงนั้นเริ่มรวมเป็นรูปร่างของหญิงสาว นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เหมือนน้ำที่ทั้งเย็นและลึก นั่นแหละ เจ้าหญิงแห่งลำธาร นางงามเย็นเหมือนน้ำตกเดือนห้า เส้นผมของนางพลิ้วเหมือนสายน้ำ ดวงตาส่องแสงเหมือนหยาดฝนแรก หิ่งห้อยนับร้อยบินวนรอบตัวนาง แสงของพวกมันรวมเป็นเส้นทางสีฟ้าเรืองๆเหนือน้ำ งูเขียวเลื้อยออกมาจากพงหญ้า มันไม่ดุไม่กลัวแต่มองอย่างสงบ เหมือนสัตว์ผู้เฝ้าศาลของเทพีแห่งสายน้ำ ลุงก้าวถอยหลังเบาๆ น้ำหยุดนิ่งทันที เงาเจ้าหญิงจ้องมาที่ลุง สายตานั้นทั้งอ่อนโยนและเศร้า ลุงรู้เลยว่า เธอจำได้ว่าโลกนี้เคยทำร้ายน้ำมากแค่ไหน เธอยกมือขึ้น แสงจากปลายนิ้วไหลออกมาเป็นสาย พุ่งตรงไปทางป่าหลังหมู่บ้านเหมือนสายฟ้าแห่งสายน้ำ ลำแสงนั้นไปถึงชายหนุ่มคนหนึ่ง เจ้าแสง เขากำลังตัดไม้ในป่าลึก โดยไม่สนต้นเล็กต้นใหญ่ จู่ๆก็หยุดลง เหมือนมือมันกล้าแตะต้นไม้ต่อ เจ้าแสงเงยหน้ามองทิศของแสงแล้วเดินตามไป สายน้ำจากลำธารไกลๆ เรืองแสงนำทาง ทุกย่างก้าวของเขา เสียงนกเสียงแมลงก็เงียบหาย เมื่อเข้าใกล้ลำธาร อากาศรอบตัวกลับนิ่งสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเต้นชัดอยู่ในอก ความเงียบนี้มันทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน แล้วนางก็ปรากฏตรงหน้า เจ้าหญิงแห่งลำธารในร่างจริง รัศมีรอบตัวนางสว่างราวกับแสงจากใต้พื้นน้ำ เจ้าแสงถึงกับยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าควรเผ่นหนีหรือไม่ เจ้าหญิงค่อยๆยื่นมือแตะผิวน้ำ แสงแตกกระจายออกเป็นดาวเล็กๆเต็มอากาศ เหมือนธรรมชาติกำลังคืนชีวิตให้โลกใบนี้อีกครั้ง เจ้าแสงสีหน้าตกใจ ในใจเข้าใจได้ทันทีว่า นี่คือคำเตือน ธรรมชาติกำลังบอกให้มนุษย์กลับมาฟังเสียงของโลก งูเขียวเลื้อยวนรอบทั้งสามคน แล้วค่อยๆหายลงในน้ำ เหลือเพียงคลื่นเบาแผ่ผ่านไปเหมือนเสียงหายใจของสายน้ำ เสียงอึ่งทองดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อคนไม่ลืมน้ำ น้ำก็ไม่ลืมคน ลุงรู้เลยว่าธรรมชาติกำลังให้อภัยพวกเรา พูดเบาๆกับตัวเอง หัวใจแห่งสายน้ำกลับมาแล้ว แต่ก่อนได้พัก ลมเย็นจากภูเขาไกลๆพัดมา ลุงเงยหน้ามองทิศเหนือ แล้วพูดกับตัวเองว่า อ้าว ดูท่าต่อไปคงถึงคิวภูเขาที่ร้องไห้แล้วละหลานเอ๋ย